มาเร็ว
ไม่ทัน
มาเร็ว
แป๊บเดียวแม่แป๊บนึงแป๊บนึงแม่เอาไม่ไหวเลย อ๋อพอแม่เสร็จรีบไปเรียกยายมาเลย แต่งหน้าไหม
ของใคร สวยมาก
โอ้ อ่ะ
หันมาก่อน
หันมากัน
แต่งได้ไหม
แต่งค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แต่งหน้าไหม
แต่งค่ะ
ขอบคุณพี่แมนก่อนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่แมนก่อนขอบคุณค่ะก่อน อันนี้ ขี่อยู่ไปเลย
ทำใหม่สิลูกเอากราบสวยๆนะกราบสวยๆเอาไหว้ไหว้ตาสวยๆไหว้กราบเอาเป็นเด็กดี ให้เป็นเด็กดีนะ ขอเขานะตาขอเขา
บ่ขอยังไงจะม่วนมึงก็เอาละ
ขอเขาเขาให้คนนี้น่ะ เรียนไรกับเมื่อย ก่อนแล้วค่อยเติมพลังแล้วค่อยไป ดีไหม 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 พี่พลอยแพมเพิร์สไปข้างเดียวเลยเนาะ แพมเพิร์สพี่พลอยไปข้างเดียว
มันหลุดไปข้างนึงแล้วมั้ง พี่พลอยเอาบ้าง
ให้ยายดูหน่อยแพมเพิร์ส
ให้ยายดึงให้ก่อนให้ยายยกขาก่อนยายหัน นั่งตรงนี้
นั่งเก้าอี้
เอามา
พี่พลอยนั่งตรงนั้น
โอ้ยังให้หมดก่อนเดี๋ยวเอาใหม่ให้
ยังไม่หมดค่ะยังไม่หมด
ย่าให้
ยังไม่หมดเลย
ให้หมดก่อน
จอมยุทธดื่มนมก่อนแป๊บหนึ่ง
มา
นี่ไง
โอ้ยงบไหล พี่พลอยนั่งพี่พลอยนั่งก่อนลูกนั่งตรงนี้
ให้มานั่งฝั่งนี้มามานั่งฝั่งนี้มานั่งฝั่งเดินมา เดินมา จับหูไง
จับหูวะ มานอนหลับ
ไหม จับหู มา ไม่หลับค่ะแต่ว่าขอให้ได้จับ อะค่ะนั่งอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ อ่ะ ดูวิธีกินนมค่อย เนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณยายและหลานเต้าแฝดสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณยายคุณแม่สุธรรมค่ะ หมด
นั่งก่อนลูกนั่งก่อน แม่ตื่นแล้ว เดี๋ยวเรากลับบ้านแล้ว แม่ตื่น
แม่ดูแล้วเหรอ
แม่
เออ
โน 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 โน
ยกขึ้นไปยังขา
ส่งวิดีโอไป เพิ่นหัวเราะมาก
เจ๊
เอาใหม่
เออ พันเขา เอาใหม่ด้วยนะ ไปแล้ว คนนั้นไปแล้ว ต้นอะไรล่ะลูก ต้นมะพร้าว เอ้ย โน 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 ตั้งขวดโทรศัพท์ยาย โอ้ย อ๋อ พี่ของพี่ลูก พี่จะเอาสิงโต พี่จะเอาสิงโตไงเนี่ย พี่เอา เออ นั่นไงตัวหนึ่งอ่ะ หนูไปเอาทางโน้นอ่ะ เออ ก็ถูกต้องแล้วน่ะ เออ ใช่ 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 เออ แบ่งกัน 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 พี่บอกว่า ขวดนม เอาขวดนมมาเก็บเลย น้องเพชร น้องเพชร เอาขวดนมมาเก็บเลยลูกมา เอาขวดนมมาเก็บก่อน เอามาทั้งคู่เลยค่ะ เอามาสอง มาเก็บก่อนนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ มาตั้งไว้นะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ เก่งมาก กิ๊บเสียใส่แน่บุ เอาไปมาอยู่เทิงหัวยาย <laughs> เอา โอ้น่ะ โอ้น่ะ โอ้น่ะ
เบิ่งเขา เบิ่งเขา ใส่สิเฮ็ดคือเขาได้เลย เบิ่ง เบิ่ง
เห็น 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 ย่างนำ อย่าให้เขาเล่นนำ นี่มาเอานี่ มาเอานี่ หนูอยู่นี่ เอา เอาอยู่ <laughs> เขาพากันเว้าไทย เจ้าของเอา เอาอยู่ <laughs> อะไรนะ ยีราฟอีกตัว ไม่ใช่อีกโต หนูอยู่ไหนนะ เออ เห็นไหม โอ้ โอ้ ไง โอ้ ไง อ๋อ ฝึกแล้วค่ะ ฝึกกินนม ค่อยๆฝึกค่ะ ฝึกเป็นบางที่ ถ้าตอนเนี้ย ถ้าเขากินนมอยู่ตรงนี้ เขาก็จะบีบ บีบให้มันเลอะ ก็เลยแบบมันไม่อันนั้น แล้วเขาก็เล่นด้วย อะไรคะ อะไรลูก อะไรคะ โอ้ พลอยเล่นตรงนั้นเหรอ อ๋อ ไม่เป็นไร พี่เล่นเถอะ พี่เล่นเนาะ อะไรมันของพี่เนาะ อันนี้พี่อะไรคะ นาริน พี่ดาริน ดารินอีกแล้วเหรอ
ใช่
ใช่ ใคร พี่ใครเลย ไม่มีเลย โอ้ หนูไม่มีเลยเหรอ หนู นู่นไง ไปไหนนะ ยีราฟหายหมดแล้ว ยีราฟหายแล้ว ยีราฟหายหมดแล้ว โอ้ ผี ผี โอ้ ผี ผี อย่า หนูกลัว หนูกลัว เออ จีเยย จีเยย จีผีเหรอ
บดจีให้ บดจีให้ เอาไปหยอก
พอแล้วเหรอ พอแล้วเหรอ พอแล้ว ให้ยายอุ้มขึ้นมา
มันจะไปไหนลูก อุ้มหน่อยผี <laughs> อุ้มหน่อยผี โอ้ พี่มาแล้ว พี่มาแล้ว นี่ นี่ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว อยู่กับพี่นี่ เห็นไหมนี่ พี่ เออ พี่จ๋า พี่จ๋า กลัวผี ผี น้องกลัวผี พี่จ๋าอยู่กับน้องหน่อยนะ น้องกลัวผี <laughs> เออน่ะ เล่นอยู่กับน้องด้วย เล่นกับน้องด้วย น้องกลัวผี
ชั่วโมงหนึ่งบอก
ได้ชั่วโมงเดียวหนึ่งบอก ไม่ มัน 2 ชั่วโมงแล้วแถมอีก 1 ชั่วโมง อะไร ให้เด็กมันเล่นเลย อย่าง เอา ทำไมอ่ะ พาเด็กมาเล่นยังจะมาห่วงนอนอีกเหรอ อยู่นี่เองค่ะ เขาแถมอีกชั่วโมงหนึ่ง
แถมหนึ่ง
120 จ่ายไป 500 ทั้งถุงเท้าอะไรด้วยนี่แหละ 500 500 เท่าไหร่
สองคนเนาะ มันเป็นสองคน
ไปหยอดไอ้นั้นหมดไป 100
เดี๋ยวเอาน้ำไปนะลูก น้ำมานี่นะ ไปแล้ว
น้ำไปอ้ายกินนะ <laughs> น้ำไปอ้ายกิน <laughs> กินน้ำไหมมานะ <laughs> เออ กินน้ำไหม
น้ำไหมไปคั่วกระเพาะไหม
เออเออ หอบมาแล้วหอบมาแล้ว
ใจดีเดี๋ยวเนาะ
โอ้ไอ้ตามน้อง
เทพน้อง แล้วเขาหนาจ่อยเลย
เออกินน้ำไหมเอาน้ำไปให้เขากินนะ <laughs> เอาน้ำไปให้เขากินเหรอ น้ำไหม กินน้ำไหม
ค่อยมัน
พลอย
เก็บไปไปอีกละ
เพชรไปแล้ว3 ชั่วโมง พอไงว่าคือบ่บอกไปเอาผ้าห่มกับหมอนมาอุ้ยใครทำได้สวยมากเลยเนี่ยโอ้พี่เหรอ พี่เก่งจังเลยลูก สีใส่ด้วยโอ้ยบ้าน อ้าวโตขึ้นเป็นอะไรนะอย่างเงี้ยเนี่ย บ้านโอ้โตขึ้นเป็นบ้าน เก่งมากลูก อ๋อ อย่างนี้เหรออ๋ออย่างนี้เหรอคะ เก่งมากพี่พลอยทำเหมือนพี่นะ พี่พลอยต้องทำให้พี่นะทำเหมือนพี่นะเห็นไหม เก่งมาก ทำได้ไงเนี่ย เออพี่พลอยทำบ้านแล้วตอนนี้พี่พลอยทำบ้านแล้วโอ้เป็นดาวสร้างบ้านแล้วฮึด ฮึดโอ้ สร้างไร สร้างบ้านได โอ๊ยมาแล้ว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  <laughs> ไปไหนมาคะ น้องเพชรไปไหนมาคะ